นี่นะครับ งานพรีเวดดิ้งจัดเองสบายๆ ครับ สบายกระเป๋าพร้อมครับ งบ 1,000 กว่าบาทครับ นะครับ กะกี่ประมาณนี้ครับ เสร็จแล้วครับ นะครับ นี่ครับ นี่ก็ซุ้มประตูเข้าของงานแต่งเจ้าบ่าวเจ้าสาวครับ ครับ
คืองานตรงนั้นแต่เขาบ่ได้ ส่วนใหญ่
มันบ่มีแผนในหัวเนาะ
เออ บ่เคยอยู่เบื้องหลังแล้วครับ เวลาไปก็บ่ได้สังเกตนะ
อันนี้ก็ทางเข้าครับ ทางเข้า
เบื้องหลังแล้วนี่
ถ่ายรูปก็ยังบ่ถ่ายเลยเนาะ ยังบ่ได้ถ่าย บ่จำเป็นไปถ่ายเลย
อันนี้ก็
ไปงานก็ได้
ภายในครับ ก็อยู่ประมาณนี้ครับ
ข้าบอกเฮ็ดจังได๋วะ
งบประมาณนี้ประมาณบ่เกิน 2,000 ครับ จัดเองครับ ง่ายๆ ง่ายๆ สบายกระเป๋า บ่ต้องจ้างครับ บ่ต้องจ้าง
เออ บ่นึกบ่ออก
ครับ ก็กี่ประมาณนี้นะครับ
เออ ถ้าเห็นมีรูปร่างแล้ว เออ
เออ คิดออก
ตามมาได้ ได้ให้ออกนำแบบ เออ
อันนี้ก็ข้างหน้าครับ ประมาณนี้ อันนี้ก็รูปเจ้าบ่าวเจ้าสาว
ตัวเลขวะ
นะครับ
ทำไมเลข 66 เอ้ย เลข 2 ไง เลข 5 ไง
งบง่ายๆ สบายกระเป๋า งบบ่เกิน 2,000 ครับ จัดเองครับ งานพรีเวดดิ้ง อันนี้งานแต่งหลานนะครับ
เอาสังเกตว่าเลข 6 มันยอด
ถ้ามักก็กดไลค์กดติดตามให้แหน่เด้อครับ ช่องของบ่าวเสริมอินดี้นะครับ
เอาแล้ว
ครับ ขอบคุณครับสำหรับผู้ที่ติดตามนะครับ แล้วก็ผู้เข้ามาชมครับ ขอบคุณครับ